นี่ ว่าละเอ็ดปลาจุ่มครับ แม่นบ่ลูกอาของอันคุณแม่เล็กเพิ่นล่ะครับ
สำคัญต้องมีขิงพร้อมจ้า กินปลาใส่ขิง ปลาจุ่มใส่ขิง มันจะช่วยดับคาว
ปานว่าปลาแซลมอนเนาะครับ
อืม อืม
โอ้หนังมีความหนึบเนาะพี่นิดเนาะ
อืม หนังคือมีความเหนียว
ครับ
เจ้าอยากแบบซาซิมิหรือเจ้าอยากแบบหยังก็ว่า
หมดบ่ลูก
โอ้ กินเผ็ดคือ
เข้ากันซีฟู้ดนะเพิ่น
กินปลา
อ๋อน้ำจิ้มปลาจุ่มเนาะ
เราเฮ็ดผสมผสานเอา
ของคัด
เอาหลายรูปแบบมาใส่กัน
อ๋อปลา ตอนใหญ่
หวานมันบ่ นวลนุ่มบ่
โอ้มันได้ดีดีเนาะ
ได้ดีกรีเนาะกินก็แซ่บละ
แซ่บครับ มันกลมกล่อมครับเยี่ยม
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ว่าละเอ็ดปลาจุ่มครับ
อ๋อ
แม่นบ่ลูก
แม่นครับพ่อครับ
ปลาของอันคุณแม่เล็กเพิ่นล่ะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ส่งปลาตัวบักใหญ่มาให้อยู่ให้กินอยู่ ฝากมาผูกแหนน้องมะลิพร้อมขอบคุณหลายๆเด้อครับขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผมคุณแม่เล็ก ให้ซื้ออีดีเพิ่นว่าเพิ่นก็รู้พอก็ อ่านเพิ่นลืม
อืม
มันมีซื้ออีดีเพิ่นอยู่ได้เพิ่นเขียนไว้อยู่ทางหน้านะ
ครับ
เดี๋ยวจังเฮ็ดใส่
ปื๊ ย
ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
สดๆเลยเนาะนี่ครับพ่อครับเนื้อยังแดงๆบ่
ก็ เพิ่นก็ได้มาสดๆแต่ก็เฮาก็มาเก็บไว้อยู่ทางแซ่ก็
ครับ
โอ้มันละฟันเฮาแล้วลูก
<laughs> แข็งบ่ครับพ่อครับ
เออเดี๋ยวแช่น้ำมันต้องอ่อนแล้ว เอาไปแช่น้ำก่อนพี่น้อง
เนื้อคือแดงปานว่า
เนื้อมันงามงามเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เราไว้ฟักมกปั่นพี่น้องกินนำครับเมื่อนี้ละจัดอันนี้ละครับนี่ นี่ก็นี่จะสองโลคุณบอกพี่น้อง เล็บปลาจุ่มมื้อนี้
ปื๊ด
งามงามแซ่บๆมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวเราปาดเอาเลือดออกก่อน
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเส้นปลาครับผม
เดี๋ยวกันนะก็เอาเลือดออกครับ แล้วเราไปซอยอยู่พุ่นละบัด
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ปรุงให้หมู่ซื่อๆครับแต่ว่าบ่ได้กินครับ
บ่กินค่ะบ่กิน เดี๋ยวนมสิหด
<laughs>
สิปรุงน้ำซุปไว้ให้จ้ะ
ไปเด้อลูกยันนี้ไปลูกอ่อน
อือ ใส่เกลือ ใส่รสดีจักหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ เอาแบบนัวๆ แล้วเราก็จะใส่สมุนไพรของเราลงไป มีตะไคร้จ้ะ มีหอมแดง พริก รากผักชี มีข่า แล้วก็สำคัญต้องมีขิงพร้อมจ้ะ กินปลาใส่ขิง ปลาจุ่มใส่ขิง มันจะช่วยดับคาว หอมอร่อย แล้วก็ใส่อันนี้นำจ้ะ ใบมะกรูด เฮ็ดแบบสมุนไพรแน่นแน่นเลยจ้าพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มค่ะ มื้อนี้จะเป็นสูตรแบบว่า
แบบใดครับ
อ่า น้ำจิ้มปลาจุ่มแบบใส่กับน้ำจิ้ม
แชมป์
เนื้อย่างค่ะ
<laughs>
ทรายรู้สึกว่าเคยผสมกันกินเทื่อหนึ่งแล้วทรายแซ่บ ตำกระเทียม
เห็นอีสานบ้านหน่อยกินเนาะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับ
อีหลีอีหลีคนกินตาแซ่บตาแซ่บ
แล้วก็ แต่เห็นน่ะจิตกินไหมครับกับน้าน้าแอไหม
ผู้ใดหลอยซื้อ
ไปกินอยู่แบบริมโขงไหมครับทราย
<laughs>
ต้องเลยอยากไปกินแบบนั้นเอา
ไปติล่ะชวนพ่อน้อยไป
ไปนอนเชียงคานนะทรายเนาะ
ริมกุดกวาง ใส่กระเทียม ใส่พริกจ้า แล้วก็ใส่ขิง ตำก่อนแล้วจั่งแบบว่าอันนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะบ่เผ็ดไงจ้ะ เราก็ต้องแบบเพิ่มความจั๊วจ๊าดก่อน
เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เต้าเจี้ยวน้ำพร้อมตัวนี่
ใส่บ่
เอ่อตามสเต็ปไส้เลยครับไส้
เพื่อความหอมจักหน่อยหนึ่ง
คล้ายๆกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ตัวนี้ครับ
คล้ายๆอยู่เดะค่ะ
จัดเลยครับไส้จิตจัดจิตจัดเลย
แต่ว่าบ่ใส่หลายคักดอก
มื้อนี้พี่นิดก็สิมากินน้ำพร้อมครับผม
แล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มสีสันค่ะ
คิดว่าสิได้เป๊กอยู่แล้วครับ
เห็นน้าปุ๋ยพาใส่เดะนี่ เบิ่งคลิปอีสานบ้านน้อยมาเรียบร้อย แต่ว่าเรานั้นใส่สูตรอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อเบียร์มาให้พ่อหน่อยเด้อแม่แหม่มฝากเงินมา
เอาเอาให้พ่อแล้วเด้
อ๋อ
ยังอยู่น้ำพ่อเนี่ย
แล้วเดี๋ยวไปซื้อเบียร์อันอันของคาราบาวแซ่บๆมาสู่กินครับ
เออบ่เอาลูกคาราบาวเอาอันนี้เนี่ยรสสตรอเบอรี่นะ
นั่น
อ๋อนั่นแม่นแม่นครับพ่อครับมันเป็นแบรนด์ของคาราบาวครับพ่อครับ
กะคาราบาวมันเป็นรสนั้น
บ่โอ้
แม่นแม่นครับ
ของคาราบาวแต่เป็นรสนั้นหมดลูกเออ
แม่นครับพ่อครับ
จ้า
เอารสสตรอเบอรี่อย่างเดียว
คือเลือกเถอะเนาะ
<laughs> เบียร์เป็นสตรอเบอรี่
เออ
หือ
ซื้ออยู่เด้อแม่แม่เว้ยใจเย็นเย็น
อุ้ยแต่เสียบแต่ครับไส้
น่าจะเพิ่มบักนาวเข้าไปจักหน่อยให้มันเอาออกสไตล์ซีฟูดออกสไตล์แบบหลายอย่าง
โอ้เจ็บแอวปูปลา
อืมจัดไปครับป้าเป็นยังที่ลงตัวครับขนาดนี้ครับไส้
ลองลองเบิ่งเด้อจ้ะ เอาน้ำจิ้มเนื้อย่างใส่ก่อน
มีรสชาติน้ำจิ้มเนื้อย่าง
แม่น
ความหวานความหยังแล้วคล้ายๆกับมีข้าวมันไก่เป็นคล้ายๆกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่น้ำหอมครับ
ทีนี้ทีนี้เป็นคนแรก
นี่เป็นอันผู้อันปานเนื้อปลาผู้ไหนเด้อ
นี่ครับพี่นิดครับ
อืม
ผู้เออเรียบร้อยแล้วล่ะง่ายๆ
ผม พี่นิด
เอาหวัดดีนะจ๊ะ
สาวศรีสะเกษครับผม
อืมว่าสิมากินอันนี้ปลาหยังเขาเอิ้นปลาหยัง
<laughs> พี่นิดเป็กวะครับพี่นิดครับ
ปลาจุ่มค่ะ
โอ้เป็กกับเป็กกัน
ปลาจุ่มน้ำฮ้อน
<laughs>
เป็กกับเป็กค่ะ
เป็กก่อนค่อยกินเนาะ
มื้อนี้มีได้พี่นิดมาซอยปลาครับผม
เอาบางๆเด้อ
อืม
ปั่นปลาแซลมอนเนาะครับพี่นิดครับ
อืมอืม
ตรงหนังมันจะมีความแบบนึบๆครับผม
อืมอีสานบ้านดงน้อยเฮ็ด
โอ้ตรงหนังมีความหนึบเนาะพี่นิดเนาะ
อืมหนังคือมีความหนึบ
ครับ
ผู้น้อยบ่ได้รับมีดอีกบ่
นี่รับที่นี่เลยปลาไปรถเด้อ
โอ้มีพ่อน้อยนี่เขาระดับ
อืม
คักขนาดนี้ครับ
ช่วงนี้ลูกสาวเราบ่งามมีเลยบ่คม
อืมใหญ่โพด
พี่นิดครับมันมันต้องบางกว่านี้จักหน่อยบ่ครับหรือว่าเราเราแบบว่า
หึ ต้องบางกว่านี้อีกดอกนี่หนาโพดนี่หนาอยู่
ครับผม
ตอนนี้
เอาเราซ้อมอยู่เฮียแล้วตึงแต่แล้ว
<laughs> อืมเอานี่บางส่ำนี้เนาะ
ครับพี่นิดครับ
นี่ก็ยังหนาอยู่บ่
นี่ก็
บางอีกบางอีกพี่นิด
<laughs>
กินปลากินปลาจุ่มครับผม
อืมต้องบางอีกตัวนี้
อุ้ยแต่แซ่บคักขนาดเลยครับผม
อืม
กินปลาจุ่ม
ทอดเงาเดี๋ยวนี้เอาเลย
นี่ล่ะพ่อ
เอาแนวนี้บ่ลูก
เห็นเขาเฮ็ดแนวนี้เนาะ
แม่นเวลาเราไปจุ่มมันจะหดเข้า
โอ้มันเป็นพอดีบอกหดเอา
อืม
แม่นเห็นอีสาน
อืม
โอ้เอาสับนี้ก็พอได้อยู่ดอกนิดเอ้ยเอามาซอยรถเด้อวันนี้ปูเราไปอาบน้ำก่อนนี่น้องนี่ร้านเพอก็ได้การอยู่เฮ้ยเอาสับนี้ละนิดเอ้ยนี่นะมีบางเอานะเนี่ยเป็นบางตอนก็ธรรมดาโอ้โหขักเว้ยมันนี่กินปลาจุ่มหม้อกำลังเดือดอ่ะให้ร้านเพอจัดการเอานิดซอย
เออแย่งให้เราดีๆเด้อจ้ะทีนี้ร้อนกับบ่ค่อยเห็นหู
ต้องเลี้ยงอยู่บ่หรือว่าทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาสองตอนให้แล้วก่อนบ่ครับพี่นิดครับ
อืมอืมอืม
เราจั่งเรียงเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เรียงให้ใส่ใส่ถุงมือยัง
อืม
อุ้ย
อืม
สวยสวยสวยเลยพี่นิดครับ
อืม
จัดเลยครับน้าใต้ครับ
อันนี้เป็นหม้องจุดซ่อนไว้ก่อน
ซอลเลน
เราต้องตั้งฐานทัพให้มั่นคงก่อน
ครับ
แล้วก็งามเอาเทิงๆ
คันเราจัดอยู่ในเขียงก็สิงามอีกแบบเด้อครับแม่
แต่มันเกะกะการกิน
ได้ครับโอ้โฮปกตินะครับเพิ่นสิเอาอั่นผักกาดซอยมาไว้ตรงกลาง
กะหล่ำกะหล่ำ
อ่าแม่นครับกะหล่ำ
เดี๋ยวเด้อมันนูนโพดเอามา
อันนี้นี่
เดี๋ยวให้เวลาใส่อันนี้ก่อนเด้อ
เปลืองงบประมาณเลยนี่ <laughs>
ให้กินได้หมดทุกส่วนโอ้ยเฮ็ดบ่งามคือน้าปุ๋ยกับน้าจิตเด้อ
โอ้แต่ดีใจอยู่เดะ
บ่มีฝีมือ
เมนูปลาจุ่มนี่
เพิ่นเฮ็ดแนวนั้นล่ะทราย
ตำเบิ่งคลิปอีสานบ้านดงน้อย
เป็นตาแซ่บเนาะจ้ำเนาะ
แล้วก็เบิ่งคลิปบ่าวแอครับพี่น้องเอ้ยนั่งกินอยู่ข้างริมโขงโอ้ยเป็นตาแซ่บต้องสิบอกเด้อว่าน้าแอเป็นคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บบักเลยเดะครับชายน้าแอน้าจิตนี่เฮ็ดเป็นแบบแซ่บอะครับแต่ขนาดหลับตาเฮ็ดข้าวต้องก็ว่าแซ่บเอานะ
ยามเพิ่นเฮ็ดนะ จำสิไปติ พู้น
น้าจิตกับน้าแอเฮ็ดนี่เป็นคนเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวแซ่บแล้วต้องมานึกภาพเลยว่าเป็นกินปลาจุ่มอยู่ริมโขงนี่แบบโอ้ยเป็นตาแซ่บคักขนาดเลยครับใส่ปิดอันนี้ให้มันเป็นสีส้มครับ
เดี๋ยวต้องไปฝึกทักษะการจัดจานก่อนนะพู้นงามไป
<laughs>
<laughs>
นวดต้องกินปลาดิบ
เจ้าอยากแบบซาซิมิหรือเจ้าอยากแบบหยังก็ว่ากันไป เคไปจ้ะ ย่องให้ซายแหน่
โอเคแล้วครับ สวยสวยครับผม ใช่จัด
ปีนี้ซายจัดจานสวยที่สุดในชีวิตแล้ว
งามงามอาอาซ่าโยกขึ้นมานะครับโชว์โชว์โชว์
มาเด้อค่ะวันนี้ปลาจุ่มค่ะพร้อมครอบครัว ยี่สิบบาท
โอ้ยโอ้พี่น้องตะเคียบเจ้า
พ่อน้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม
มาเด้อครับพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกท่านครับ
คำน้อยยายแก่ๆหั่นเด้
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมาเด้อมื้อนี้มากินปลาจุ่มครับพี่น้องสายไฟคือ
เห็นบ่ จะไปไก่สายไฟได้เถ่า
สายไฟนะครับพ่อครับ
ปานอยู่หน้าห้างหมอลำ
สุดจุดหนึ่ง
ก็เลยก็ที่แรกเขาว่าต้องปลาลงไปจุ่มก่อนบ่
แม่น
แม่นครับพ่อครับโอ้มันมอดหมดเลย
ยกเป็ก
ต้องเล็งจังหน่อยเด้อให้มันปวด
ไฟมอดป่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันก็
เต็มแล้วบ่เอ็มท่าน
เด้งมาเลยจืดเออ
ถ้าตันปลาว่านั่นเด้อ
นั่นนะโอ้ย
ปลาทำฟดก่อน
โคตรอากนะ
ยกเป็กไว้ใส่นอหั่น
พี่เด็กแก้วอยู่พี่อืมดังเด้อหาแก้วเล็กอยู่
โอ้ อาแนวเปียกครับ
อุตส่าห์แต่งให้นั่นเด้
เอาเอาเอาผู้น้อยบ่เป็กก่อนบ่
นะ ไหว
เป็กก่อน
จะเครื่องแก้วได้สนะมะ
อ้าวปู่กับหลานนี่คักเถอะเนาะ
อย่าให้ปูไรได้ เอาจังหน่อยเนาะพอเป็นยากระใสพี่น้อง
เออ เดี๋ยวก็ใส่แจกเขา
มาพี่น้อง
แอะว่ะ
อืม
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ใดบ่กินก็ ร้าน
โอ้ได้การอยู่พี่น้อง
เอา
เอ้ย
อันนี้มันจุ่มเหิงได้อยู่บ่
เอาก็จุ่มจนมันสุกแล้วพอมันบางอยู่เด้อ
สิบ่ได้เอาลงไว้ก่อนบ่ครับพ่อครับ
เอาคีบลงอืม
แม่นบ่ลูก
เขาจัง
โอ้ยนึกว่ามันละคืนเรื่องบ่มีแม่นเนาะ
จักเห็นอืมเนาะจุ่มๆแบบเลยนะ
พี่น้อง จะ
โอ้เนื้อทำมางามแท้
ไว้จากนาทีเนาะ
มันมีไฟขึ้นอีกบ่หมุนขึ้นอีกบ่
เล็ก
นี่ครับ
เฮ็ดตาบครับ
เฮ็ดตาบ
<coughs>
เฮ็ดตาบผัวไก่น้อยมาทีครับ
เฮ็ดตามหน่อย
อันนี้เอาลงไปประมาณนาทีนึงแล้วเด้อพี่น้อง เรียกว่า โอ้ยสำนี้มันได้การแล้วนี่
แม่นบ่ล่ะครับพ่อ อ๋อแม่นๆครับ
แม่นแม่น
มันบาง
เอายังไงก็ได้เสริม พูด
แน่พ่อใหญ่น้อยบ่มั่นใจเด้อพ่อใหญ่น้อย
นะ
โอ้
ห้องมานี่
กินเป็ดคือคักแท้เนาะ
ซิมน้ำจิ้มของไส้ก่อนเนาะครับพ่อครับ
อันนี้บ่สูตรน้องทรายเพิ่นเฮ็ด
ครับ
เพิ่นฮ้องว่าน้ำจิ้มบ่เลยนี่
คีบลงนะเอ็ม
ซีฟู้ดเนาะเพิ่นเลยก็
คีบปลาแล้วลงนะ
แล้ว น้ำจิ้มปลาจุ่มครับพ่อครับ
โอ้น้ำจิ้มปลาจุ่มเนาะ
เราเฮ็ดผสมผสานเอา
โอ้คันผสม
เอาหลายรูปแบบมาใส่กันครับพ่อ
มา แต่ว่าลูกสาวกินน้ำมีได้เด้อแม่ลูกอ่อน
เออ
มาเด้อมาลีเอ้ยมากินปลาน้ำตาน้อย
เออเอาลงเด้อเอ็ม
อืมเปื่อยดีป่ะ
สุกดีบ่ครับพ่อครับ
เต็มร้อยเลย
อืม น้ำจิ้มเป็นยังไงครับพ่อครับ
แซ่บ ด้วยกัน
ในการครับผม
เอาเดี๋ยวเรามา นั่นงมเห็นแล้วพี่น้องปลา ตอนนี้ไง จิ้มแจ่วนางลินดาแซ่บ
แซ่บแบบมันนุ่มดี
กฐินน้อยเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ
มันถือคน
โอ้ย
สวาสว่างมันบ่นวลนุ่มบ่
นวล หรือว่ามันได้ดีกีนำบ่
โอ้ยอันนี้ไม่ฟังเลย โอ้
ได้ดีกีน้ำกินก็แซ่บละ
แซ่บครับ มันกลมกล่อมครับเยี่ยม
โอ้ไข่ยินนี่ใส่เสียไรดอกเทนะครับ
แฟนคลับส่งมาให้มา
คุณ
ทั้งที่เด้อมันยังสุก
พี่นิดครับ
พินิจบ่
ทางผียาเขาก็เอาลงทาง
อืม
เอาเอา
เออนั่น
เปื่อยมาแล้วนั่นแหละตอนนั้นแหละพอดีเลยนะ
มันสุกโพดเนาะบอกแล้วนี่จุ่มมีให้เกิดหน้าที่ไป
แม่น
แม่น
เท่าที่สังเกตแล้วพี่น้องเลย
อ่ะลองชิมเบิ่ง
บ่
เช็คแล้วเป็นยังไง
นุ่มบ่นิด
อืม นุ่ม
แซ่บ
แซ่บอยู่
เนี่ยลองชิมมือนะครับ
จั่งใดน้อถูกอีหลีบ่เฒ่านะ
ห่วย สุกใหญ่ไม่ต้องห่วงมันเฮ็ดบ่นะ
แม่ปังว่ามั่นใจครับ
เออเห็นบ่สุก
โอ้เออเฮ็ดสมิทันสุก
เออ
ปลาน่ะสุกแล้ว
สุกแท้บ่เนี่ย
ทุกที
โอ้ย
ฉันนี่บ่ค่อย
เอาโดน
คัน
ฉันก็ย้านแท้เดะ
เอาลงโดนบ่ได้เด้อ
รุ่นนี้แล้วมันมีได้ยาสุกแล้วใหญ่
เพราะว่าบ่กินจักเที่ยเด้อพี่น้อง
แม่ลองชิมหน่อยจิ้มไส้นะครับ
ดีเด้อสี่
ที่แฟบ
สี่
ซีแฟ
เอาลำฟ้า
ที่ฟูด
เอากินได้กิน
หาเว้าดีเด้อเจ้า
มาพี่น้องมาแซ่บๆกันเด้อ
อืม
เป็นซะเลย
หอมอีหลีตั่วเฒ่า
น่าว่าแล้วว่ามันแซ่บ
เนื้อมันหอม
อืม
เพราะว่าเราเฮ็ดตอนบางเนาะ
อืม ขนาดว่า
โอ้เป็นใหญ่แท้
โอ้ยนั่นบางโพดมันสิหลุด
คุณอิหยังก่อ
เออนี่พอดีพอดี
เอาตอนนี้
พ่อน้อย
พอดีนี่นะ
อืม
โอ้ยสุกเกิน
ฮ้อนฮ้อน
ปลานี่ไหม
ร้อยอันนี้นะ
แม่เล็กแม่
คุณหยังก่อ
โดนบ่ได้
เล็กครับแม่
มาจุ่มแป๊บเดียว
คุณเล็กบ่
แม่แม่เล็กครับ
เออแม่เล็ก
ของคุณแม่เล็กเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อแซ่บขนาด
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เล็กเอ้ย
อืม
สิกินปลาจุ่มคือกันล่ะเราก็ได้
อืม เห็นแล้วกินเป็นตาแซ่บ
อืม
สุดยอดพี่น้องมาเด้อทุกคนทุกท่านครับ หาตองมามก
ให้แบ่งให้กินเลยอย่าให้ปางหมกเถาะ
บ่ฝานฝานเป็นตอนนั่นเลยบ่
อืมหาแม่จ้อนแล้วเราก็หมกหม้อแหมเฒ่า
โชว์ฝีมือไปโชว์ฝีมือมันเลยครับ
อืม
หวัดดีแล้วบ่
ใส่บักเขือเทศพร้อม
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟไปนั่มกินไปนั่มเด้อครับพี่น้อง
เนื้อมันน่ะเห็นอยู่บ่อยู่
โอ้เปื่อยมาละทางซุ่มเสิร์ฟก่อน
อืมใส่ก้อนกับเปื่อย
สวัสดีครับพี่น้อง
บ่ได้วัดดีเลย
อืมมึงอ่ะนะลองแจ่วนี่ก่อน
นี่จุ่มลงแล้วนี่เลย
อันนี้แจ่วมะนาวเพียวๆป่ะเนาะ
มันก็เอาขึ้น
แม่น
สุกโอ้แจ่วกินกับกุ้งมึงเห็นนี้
สุกบ่
เออหั่นดิกุ้งเราก็
ลืมไป
ตักเอา
ว่าแต่ใต้กิน
มาเด้อเมฆเลย
ก็ละกว่า เจ้าว่าหมู่ข้อยกินหยังนี่ บ่ให้มันถูกเด้อ
นี่ถ้าเมฆเด้อปุ๋ย
อันอยู่บ้านนั่น
ย่างแซ่บขนาดได้นี่
อิหยังก่อ กุดบ่าบ่ ปลาจุ่มอิหยังเพิ่นน่ะ ทางไปบ้านจุ่มจังน่ะ
บ้านนาปลาจุ่มครับแม่
เออบ้านนาปลาจุ่ม
ทุ่งนาปลาจุ่มครับ
ว่ามันมีอะไรใหญ่แถวนั้น
มีตั่วเนาะ
อยู่เลยกุดบาคอนกรีตไปประมาณโลนึงครับพ่อครับ
โอ้ฟาดกุดว่าคอนกรีตไปโอ้
แม่ครับมันจะเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นหม่องทุ่งนาปลาจุ่มนำกันครับ
พอดีแล้วยามเฮาไป สั่งปูนนำเราก็กลายไปกิน
จำได้น้ำจิ้มแล้ว
ได้ได้อยู่ครับมีน้ำจิ้มด้วยนะครับ
อันพ่อน้อยมักน้ำจิ้มอันนี้บ่
แซ่บทั้งสองใหญ่นั่นก็แซ่บนี่ก็แซ่บมันแซ่บไปคนละแบบ
คนละอย่าง
อืม
กินผักในเด้อเนต เออเห็ดเฮาเห็ดตะโปะนะกิน
ผักบุ้งพี่น้องนี่
เขาก็บรรยากาศขนาดเลยว่ะ
ห่วย เขาลงทางถืออยู่บ่ใหญ่ไม่ตะเกียบ
เถิกเถิก
ตั้งเลยก็คือเราเราไปคีบได้
เห็นอยู่บ่บักหลามันว่ามันเอาทางมาถือ ทางนี่เขา เพิ่นว่าญาดอกพี่น้องอมเพิ่นว่าเอาถือทางเอาทางนี้แฮงมือจับได้ไหมโอ้สง่าสง่า
แหม เดี๋ยวพื้นรู้เลย
เอาแต่เป็นเด็กหน่อยพาไปบุญจะโป้เด้ขีบบ่ถือเนาะกับเจ้าหมู กับหมูเลยบอกให้กันแน่มันตก ปัก
อืม
แซ่บ
อืมพอยังหน่อยไปตองมันจะปักมันสูดมาหาน่ะ
ติดละติดละ โอ้แสดงว่ามองมองวันมันหลม
ยังมา นี่นี่
วันปัก
อืม
อืมจากแล้วบัด
อ๋อเขาลงหลายไปเลยเนาะครับมันสูงเร็ว
แม่นลูกทยอยเอาลงเอาลงนึงกินนึงไป
ลงไว้เทละมุม
อันบางอย่างคือตอนนึงเดียว
มุมไข่มุมมัน
เกี่ยวเด้อเคยลงมุมเด้อ ซุ่มมาลงก่อนเปื่อยหมดละบ่เจ็บปัง
มันเมื่อหรอวะ
นี่ดิ
บ่มาเด้อลูกอีมันจมลงอ่าข้างลง
มันบ่ช่วยแล้ว
โตโตโต
อืม นั่นน่ะ
แสดงบำบัดอัน ล่าสุดก็ซ้อนสดเลยแล้วนี่
น่ะ
น้ำโนมเราไปคอนอยู่หัน
ล่าสุดก็สอนสด
กำลังฟดบอกๆขึ้น
นี่พอลงก่อน
มาเด้อทีมงานอีสาน
โอ้ไปมาแล้วเป็นป่นแล้วเนาะ
บ้านดงน้อย
เป็นอีสานบ้านหลงน้อยเราก็กินอยู่
พี่น้อง ขีบลุยหน้าลุยหลังเป็นป่นแล้วบัด
บ่อ้วนดอกเน็ตอาหารเพื่อสุขภาพ
วันนี้ครับว่ามีกองเขามาเลยเลยครับ
พ่อน้อยเอาเข้ากลับ
อืมเอาอยู่ได้ยาย
นั่นแหละไม่ให้ครับ
โอ้พ่อใหญ่นี่
มันส่งแซ่บต้องกินกับเขาด้วยของแซ่บ
นี่เดี๋ยวมาอีก
คืออีลุงอิน
ทางเขาลงยาหัน
อืม
อีลุงก็ พากินหมูกระทะก็ยังได้ถามหาติบข้าวบัดนี้แม่นโอ้
เราต้องกินแซ่บแล้วก็เรื่องหอที่เขาตรง
มีเอาติบข้าวบ่ล่ะวะ มื้อนี้เราลาบปลา
ทีนี้เอาวะครับกล้องเขาครับ
ต้องกินกับข้าวน้ำหวานนี่นะ
สดน้ำจ้ะ
เอาได้แล้วนำมื้อนี้ก็ได้
กันสดน้ำหอมๆมาเลยนะ เฮ็ดมันสุกแล้วบ่ยาย
เฮ็ดนั่นบ่
บ่
สุกแล้วเฮ็ด เฮ็ดนั่นสุดใส่แตะโดนแล้วเฮ็ด
บ่หอมสมุนไพรเลยวะ
อืม สมุนไพรใบข่อย
สดน้ำลองเบิ่งได้อินหอมขนาด
ผู้ใดเบิ่งหม้อข้าวต้มไว้
จอม
หมดฟืนจักตันน้อย
สองถุงก็สิสุกให้บ่เนาะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
ต้มเสือปีบแล้วก็อีท
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ
เดี๋ยวอีทเป็ดเตามือนี่
มื้อนี้กินปลาจุ่มครับ
ใส่เตาดินเลย
คักแซ่บ ขอบคุณครับผม
เอาอีทไปตั้ง
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
มาเด้อ
ะมา
ครับ
พี่น้อง
เด้อพี่น้อง
มาเด้อทุกคนนะครับ
ทุกคนมาแซ่บๆนำ
เด้อ
มาเด้อแซ่บๆนำกัน
กันนะครับ